สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำนายดวงประจำสัปดาห์กันค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ แล้วก็ในคลิปนี้นะคะ เรามาจนถึงราศีธนูแล้วค่ะ คนที่เกิดราศีธนูนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ สิบสาม มกราคมนั่นเองหรือถ้าหากว่าท่านใดทราบนะคะว่าตนเองเป็นคนที่อยู่ลัคนาราศีธนูนะคะ ทราบลัคนาของตนเองว่าเป็นราศีธนูก็สามารถตรวจสอบดวงชะตาได้ที่คลิปนี้เช่นเดียวกันนะคะ เอาล่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยชาวราศีธนูเองเนี่ยจะเห็นว่ามีไพ่ไม้เท้าขึ้นแบบมากมายยุบยับไปหมดถึงสองใบนะคะ นั่นก็คือหกไม้เท้านะ แล้วก็คือเก้าไม้เท้านะมีแต่ไม้เท้าไม้เท้าขึ้น ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นตัวตนของคุณ เป็นไพ่ใบสำคัญมากๆนะคะ ที่จะบอกถึงสภาวะของเราที่เรากำลังเผชิญอยู่ในรอบสัปดาห์นี้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด นี้นะคะ ชาวธนูเองเนี่ยจะพบกับเรื่องวุ่นวายปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ พอเปิดสงกรานต์มานะคะ ก็ มีงานเข้าอ่ะ เขาเรียกว่ามีงานเข้าชุลมุนวุ่นวายไปเลยมีเรื่องที่จะต้องให้จัดการมากมาย รวมถึงมีผู้คนที่คอยจับผิดคุณในเรื่องเกี่ยวกับการงาน เออ ใครจับผิดล่ะ ก็บางทีเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องของลูกค้านะคะ มีตำหนิ มีคอมเมนต์อะไรให้คุณมานะ ก็อยู่ที่ว่าคุณจะแบบเปิดใจหรือยินดีที่จะรับฟังไหมนะคะ อาจจะเป็นลูกค้าอาจจะเป็นเจ้านายนะคะ ที่ส่งคอมเมนต์อะไรบางอย่าง เพื่อให้คุณปรับปรุงแก้ไขในเรื่องของเนื้องานนะ แต่ทีนี้เองน่ะ ถามว่ามันเป็นความผิดของคุณเต็มที่ไหม มันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวหรอก เพราะอะไร หนึ่ง อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้ก็มีคนจ้องจับผิดละเอียดยิบมากเกินไปด้วย คุณก็มีหน้าที่เพียงแต่ คอยล้อมรั้วนะคะ คอยล้อมรั้วกับงานตัวเองว่าป้องกันไม่ให้ปัญหาอุปสรรคต่างๆมันเล็ดลอดเข้ามานะคะ แต่ทีนี้เนี่ยมันอยู่ที่เรื่องของสิ่งที่คุณเผชิญอยู่มันเป็นปัญหายุ่งยากใจหรืองานที่มันหนักเกินกำลัง เพราะจะเห็นได้ว่ามีไม้เท้ากองมากมายอยู่เต็มเลยข้างหลัง เห็นไหม แล้วก็มีพาดหัวเนี่ย พันหัวอยู่นะ แล้วก็ถือไม้เท้าอยู่อันนึง คือรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะจัดการอะไรก่อนหลังดีเนี่ย มันยุ่งยากใจเกี่ยวกับเรื่องการจัดการการงานที่มันปริมาณมากเกินไป มีปัญหาเกี่ยวกับงานในเชิงของปริมาณนะคะ ว่าปริมาณมากเกินไป งานมากเกินไป เหน็ดเหนื่อยแล้วก็ยุ่งยากใจเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน อีกทั้งเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ใน ข้างบนเนี้ยไพ่ด้านบนเนี้ย ไม่ได้ support คุณมากอย่างที่คุณต้องการ พอเวลาที่เอาปัญหาเรื่องงานของเราไปเล่าให้ผู้ใหญ่ฟังแล้วผู้ใหญ่ก็ ทำให้เราผิดหวังขึ้นมาอีก เสียอกเสียใจขึ้นมาอีก ตีงานกลับมาให้เราดูแลรับผิดชอบมากขึ้นไปอีกนะคะ อันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการงานแล้วแก้ไขยังไงล่ะ ดู นะคะ อยากจะให้ดูว่าไม้เท้ามันขึ้นมาเป็นบทสรุปด้วย บทจบด้วย เขาบอกว่าเรื่องนี้นะ จุดจบของคุณเนี่ย มันก็จะโดนงานทับตายนั่นแหละ วันหยุดก็ไม่ได้เป็นวันหยุดสมใจจริงๆ งานหนักเหน็ดเหนื่อยมากในช่วงสัปดาห์นี้ แล้วก็บั่นทอนกำลังใจให้คุณเครียดให้คุณท้อแท้ด้วย อีกทั้งเรื่องของการเงินนะ ภาระหนี้สินมันก็ยังรุงรังนะคะ เอาเรามาเข้าเรื่องการเงินกันดีกว่านะคะ เรื่องของการเงินนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้มันเป็นเรื่องที่มันไม่ได้เกิดขึ้นในในสัปดาห์นี้นะ มันเป็นเรื่องที่ยืดเยื้อเรื้อรังมาจากเมื่อครั้งก่อนๆนะคะ ว่าการจัดการปัญหาเรื่องการเงินของคุณไม่ดี แล้วเงินนะคะ สภาพการเงินเนี่ยมันมีเงินก้อนที่คุณหวังเอาไว้ว่ามันจะเดินทางมาถึงอาทิตย์นี้สัปดาห์นี้เพื่อที่จะผ่อนเบาภาระให้คุณไปให้สะดวกทางโล่งโปร่งสบาย แต่ มันดันมาไม่ถึง อ่า มันดันผิดพลาดหวังพลาดนัดไปซะ ในเมื่อมันผิดผิดพลาดหวังพลาดนัดไปเนี่ย มันก็ผิดแผนผิดแปลนของคุณ รับปากตกปากรับคำอะไรกับใครเนี่ย ไปทำให้คนอื่นเขาผิดหวังไปด้วยนะคะ เรื่องอื่นๆไม่ตรงไปตามแผนเดือดร้อน เกี่ยวกับเงินที่มันไม่ตรงไปตามแผนที่มันล่าช้ากว่ากำหนดนะคะ ทีนี้ทำยังไงล่ะ ก็ต้องหมุนโดยการที่ว่าจะต้องไปหายืม กู้หนี้ยืมสินใครต่อใครมา เพื่อที่ว่าจะได้มาขัด ขัดตาทับไปก่อนนะคะ เพื่อให้พ้นจังหวะนี้พ้นไปได้ อย่างไรก็ตามเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสเลยในสัปดาห์นี้ เพราะว่าปลายเดือนด้วย การที่เงินของคุณเนี่ยเดือนไม่ชนเดือนนะ มันก็อาจจะเป็นเรื่องของอ่าการต้องไปพบปะญาติพี่น้องอาจจะเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่เราแบบใช้เงินมากจนเกินไป มีรายจ่ายก้อนโตที่ทำให้เราจ่ายไปจ่ายไปแล้วก็ ในที่สุดมันไม่พอ ในที่สุดแบกภาระหนักมากอยู่คนเดียวนะคะ อ่ะ มาถึงเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักนะคะ ดูแล้วเนี่ยมีสามดาบขึ้นแทงหัวใจเห็นไหม มีไพ่หัวใจด้วย แต่เวลาดูเรื่องคู่ครอง เรื่องความรักเหนาะๆแล้วอะ ดูให้ตรงตัวจะดูตรงนี้ตำแหน่งนี้นะคะ ไพ่ความรักเนี่ยดูแล้ว มันมีเป็นไพ่เด็กสองคนยื่นถ้วยให้กันอยู่ในสวนนะเป็นภาพความผูกพันและมิตรภาพดีๆนั่นหมายถึงในเรื่องการงานก็ไม่โดดเดี่ยวนะได้คู่หูดีได้คู่ครองดีอ่าคู่หูดีเพื่อนดีมิตรแท้นะคะคำนี้เป็น keyword ของไพ่ใบนี้นะคะเมื่อได้เพื่อนดีได้มิตรแท้แล้วนะคะก็จะส่งผลทำให้กิจการงานใดๆของคุณเนี่ยรุดหน้านะเจริญก้าวหน้าไปได้นะเพียงแต่ว่าต้องผ่านการสื่อสาร การประคับประคอง การเขาเรียกว่าการเริ่มต้นนะคะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยคุณจับอะไรเนี่ยได้เป็นเงินเป็นทองอยู่เพียงแต่ว่า ตัวที่มันจะสะดุดติดขัดนะจังหวะที่มันจะสะดุดติดขัดเพราะว่า หนี้ภาระหนี้ของคุณที่มัน เนี่ยตัวนี้มันอยู่ตรงฐานข้างล่างนะ หนี้ของคุณน่ะมันมีมากเกินไปและความผิดหวังเกี่ยวกับความหวังเกี่ยวกับเงินคุณนึกว่าคุณจะได้ละเต็มที่เลยจากธุรกิจตัวนี้จากธุรกิจแบบนี้ยังไงเราก็ได้เงินมาจากไอ้ก้อนนี้แน่ๆเนี่ยเงินที่คุณรอคอย มันดันมาไม่ถึงเพราะมันขึ้นมาเป็นตัวปัญหาไงใบปัญหา เออพอเวลามันล่าช้าขึ้นก็ทำให้ธุรกิจอะไรของคุณ ติดขัดในเรื่องของการเงินนะคะไม่ได้มีคุณไม่ได้มีก๊อกสองก๊อกสามที่มากพอคือเหมือนว่าทำอะไรลงไปก็ทุ่มลงไปสุดตัวเลยคือแบบหมดแม็กเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีเงินสำรองเอาไว้จึงทำให้เป็นอุปสรรคในเรื่องการเงินติดขัดแล้วก็ล่าช้าไปนะคะ อ่ะทีนี้อ้าวเมื่อกี้ตายแล้วบอกว่าจะพูดถึงเรื่องของคู่ครองคนรักเมื่อกี้พูดไปแล้วนะได้คู่ดีได้มิตรดีมิตรแท้นะคะเพียงแต่ว่า ภาระที่มันหนักหนาสาหัสสากรรจ์ของคุณนั่นแหละมันจะทำให้คุณเนี่ยโฟกัสแต่เรื่องงานโฟกัสแต่หน้าที่การงานต่างๆมากจนเกินไปจนทำให้ ความ จนทำให้คนข้างๆตัวคุณน่ะเขา เขาเบื่อหน่ายเขารู้สึกว่าเขาอยู่แล้วเขาไม่สดชื่นชีวิตไม่สดชื่นรื่นเริงแล้วก็เต็มไปด้วยภาระนะแล้วก็อาจจะมีความเครียดหรือการบั่นทอนจิตใจกันเกิดขึ้นจากความเครียดจากภาระที่มากมายของคุณเองมันไม่ใช่ช่วงเวลาสวีทไงแต่คนข้างๆตัวคุณเขาจริงใจนะให้มองเห็นความจริงใจให้มองเห็นความสัมพันธ์ที่เขาหยิบยื่นให้นะคะแชร์การแลกเปลี่ยนสารทุกข์สุขดิบกันอย่ามองข้ามคนข้างๆตัวนะคะคนข้างๆตัวที่เขา หยิบยื่นความรักความปรารถนาดีมาให้ เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณนะไม่เว้นแม้แต่เรื่องของเงินเงินทองทองด้วยนะคะหวังที่จะพึ่งพิงเขาได้นะแต่คุณเองคุณก็ต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองด้วยแต่เห็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณแบบอ่อนแอแล้วหมดกำลังแล้วท้อแท้นะคะ เติมกำลังใจได้จากคนข้างๆตัวเนี่ยแหละนะคะคู่ครองคนรอบข้างอ่าใครที่ยังโสด แล้วก็มีคนคบหา คุยคุยกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะก็ ในสัปดาห์นี้ถามว่าถ้าความสัมพันธ์นี้จะคืบหน้าไหมนะคะ ดูแล้วก็ไม่ได้หวานชื่นนะก็ทรงๆเป็นมิตรภาพเก่าๆเดิมๆนะคะดีไม่ดีเนี่ยอาจจะได้พบปะติดต่อกับเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าๆความรักครั้งเก่าๆแต่หนหลังนะจะได้กลับมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในเรื่องเงินเงินทองทองความรักเราก็ดูเป็นเป็นในความรัก เพื่อนด้วยนะมิตรภาพด้วยนะคะหรือความจริงใจนะที่มีให้ต่อการมีคนจริงใจอยู่เพียงแต่ว่าคุณภาระเยอะอ่า เท่านั้นเองนะคะเอาล่ะถ้าชอบนะคะชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะที่ Channel ของตำหนักดวงแล้วก็ใครจะไปตรวจสอบดวงชะตากันต่อก็ไปที่เพจทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะหรือว่าแอดจองคิวดูดวงนะคะที่ ไอ ดี ไลน์ ค่ะ ไอ ดี Emmy Beauty นะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะลาไปก่อนค่ะขอให้ชาวธนูทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ